ไม่กิน
เอาอีกคนนึง
เม็ดสีชมพูนั่น
ยัง ใช่ละลูกพี่
เออก็กินตัวนั้นก็ได้ปูดหัวนั่น
ลูกพี่ครับ
เบิ่งมันโยนเถียง
ไม่อยากขับขี่เลยเดี๋ยวขอไปดู
ลุงให้ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายอะไร
โอ้ นี่มาโก
หรือถ่ายรูป
ที่กันไม่ได้แล้ว เอ๊ะ
เฮ้ยคน
เจ้าเรือปอปะ เจ้า กระโดด กระโดด อาเตนุ่ม อาเตนุ่ม
อืม
ว่าเติมหนึ่ง
โอ้ย
ขาได้ฟังวิ่ง
ถ้าบนดีได้ปะ
บนนาสิได้
ไม่ใบดอกมัดคือกัน
หนูบักหลาย
น่า
เอาลงนะ ตัวนี้มันหนักเจ็บแพงเลย
เออ
เอาลงมาทางห่างเลยปะ
เหงื่อแตกเว้ย
แต่เอาลงมาทางดิแต่ เอาลงมาทางห่าง
มาคือฟองฟองไข่ก็เลยฟอง
ส่องไฟให้ลุง
มึงไอ้เกาะ ขวดนุ่มออกแต่อย่าให้มันดูดเลย
เอาได้ปะ ถอยได้ปะ
กินปะอีหล่ะ
ส่องไฟให้เอื้อยติล่านั่น
ได้ปะ
ไปเขาไปกินนม
เต่านมแม่มันใหญ่โบดเนี่ย
ดูปะดูปะ ดูปะมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
ต้องบีบใส่ปาก
อยู่ตัง
มันก็กินหรอก แม่มันเตี้ยมันปิวนี้ก็ได้
เอากินกินเบิ้งเบิ้ง
อยู่ตังอยู่ตัง
เฮ้ย กินแล้วไม่กล้ากิน
ส่องดีๆไฟนั่นมาก
ว้าว
โอ้
โอ้ย
มันยอดเลยปะ
โอ้ไม่ให้กินเลย
เอาหัวลูกมันหนีสมัยลูกมันตาย
โอ้ยอย่าลุกมันตายออกมาอีหล่ะ เอาออกมา
เอามันออกมาเอาดูด
เอาหลอดออกมา
ให้มันดูดนม
ออกมาผมลงที่น่ะ
เนี่ยไฟ
หมูจักลูกอยู่บ่อีอันนี้ฮะ
อันมากับลูกมัน
นี่จะฟัง
ออกมา
เอา
แม่มันก็ดิ้นจังสันมันก็บ่กล้าแล้วเนาะ
มันยาน มันยานแม่มัน
บีบอีกสักก่อนเอามาแช่ไว้
กินวะ
นุ่มเหี่ยวไปแล้ว
กินป่ะ กินป่ะ
กินเยอะเลย มันแน่น อ่ะ อ่ะกิน
ไปชิมรสชาติ
อันนี้กินนะ
กินป่ะ
กินทันดี
เออ
โอ้ยกินหมดเลย
น้องไปดูลูกไปดูกับพี่มากไป
ยุงกัด
มาให้เรากินละ
ไปเลยไปอยู่กับน้องหน่อยน้อง
ยังมาไก่ด้วยกัน
น้อง
โอ้ก็อยู่ใกล้แท้ มายืนอยู่ข้างพ่อพี่
โอ้ยหิวแห้งได้เลยคุณอ่ะ
เบิดแล้วนี่
ตุดแต่ดุดแต่ดุ
มีแห้งมั้ง
หิวแห้ง มันต้องกินขวดง่ายๆบ่ได้หัว
โอ้ยมันจะเนียอะไรอ้าว
ขวดใหญ่กว่านี้
ลูกเมียใส่
เขาขายอยู่ไสละขวดนี่ไง
ต้องขวดยกมันง่ายๆนะ
กินท้องเสียเลย
เบิ่ง
เดี๋ยวนี้เขาจะไปมันใช่ไหมกินได้แล้ว
โอ้ยจะโอ้ย
นมส่งนี่แล้ว
โอ้ยจะโอ้ยจะอย่า
ไม่มีท้องเสียนมช่วงไหนกินไปเลยนะ
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยดีดีละ
ไอ้กันนะพี่ไม่หรอ
เดี๋ยวเบิ่งมาดียังอยู่
โบ ล้างปากให้มันล่ะ
บดตายมัน
นี่
โอ้ยเบิดแล้ว
อันนี้ตัวนี้
โอ้จับก็ปาก
แล้วมันจะเหยียบไฟได้มาจับมันไว้ได้
อย่าเหยียบมันจะเหยียบไฟ
โอ้ยสอง
โอ้ ระวัง
นี่กล่อง โอ้ยน้อยๆนะ มันจะเหยียบไฟได้น่ะ
อย่าไปเหยียบไฟก็ตักเปียกนี่
ถอยมาพี่ เอาอีก กินอีกน้อยนึง
เย้
บ่โดนกินนมแม่
อันพัดอยู่ไสละมาก
พัดดูผีครับ
มันบ่กล้ากินแม่มันถีบมัน โอ้ยแล้วมันอิ่มคุณน่ะหิวแห้ง
โอ้โหเจ้าจำก็ทำเขานะ เมียเป่า
เบิดแล้ว
มา
เบิดแล้ว
หิวแห้งเลย
หิวแห้งมันอิ่มเลยนี่
เออ
ไปข้าม
มันปั๊มได้บ่คืออันนี้ไว้เนาะ
ตัว
มันต้องแนวปั๊ม
เมียเป่ามา โอ้โห
ไปเนี่ยไปเนี่ย ไปเนี่ยไปเนี่ยไปแล้ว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 
เดี๋ยวไปถึงแล้ว อ้าว
ไปเตะลูกลูกว่าสิได้กินฮะ ฮะ เตะลูกลูกว่าสิได้กินเลย เตะลูกลูกว่าสิได้กินนวล ฮะลูกว่าสิใหญ่ลูกฮะ เบิ่งที่ล่ะเบิ่งที่ล่ะ
มัดขามันใจหันหน้าขนาดเสาพอดีเลย เนาะ